สวัสดีจ้า บอนสีค่ะ สวยไหมเอ่ย ค่ะ สวยไหม อันนี้เขาชื่อน้องบอนสี อะไรนะ ลืมอีกแล้ว สาวนครชัยศรีจ้ะ แต่เขาด่างออกเขียวเหลือง อันนี้ก็ณเมืองนนท์ ณเมืองนนท์จะมีอยู่สองต้นนะคะ ณเมืองนนท์ อันโน้นก็จะเป็นชายชน อันนี้เป็นสีเลิกงามที่เขายังไม่กัดสีค่ะ แต่น้องเขากำลังโต สวยค่ะ ด่างสวยเลย